แต่ไม่เกินแปด เฮ้ย โล่งสบาย อ้าว เฮ้ย แล้วแพนด้าหายไปไหนอะเมื่อกี้อยู่ตรงนี้นี่ โอ้โหแพนด้าหายออกจากบ้านอีกแล้วอะ
พี่กุ๊กกุ๊กค่ะน้องขอโทษค่ะเราช่วยกันหาแพนด้าไหมคะ
แพนด้า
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 ไบเบิ้ลเบลล่าสตอรี่อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะคะ
เฮ้ยตุ้ยนั่นไงแพนด้าอยู่นั่นน่ะ
โอ้ยใครเนี่ย สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ อุ้ยชื่ออะไรกันบ้างคะเนี่ย
เบลล่าค่ะ
น้องเบลล่า
น้องไบเบิ้ลครับ
น้องไบเบิ้ลและอันนี้ก็น้องแพนด้านะคะ นี่แล้วก็นี่ก็พี่กุ๊กกุ๊กตอนนี้นะคะกำลังเล่น pop it กันอยู่ อุ๊ยมาบ้านพี่กุ๊กกุ๊กถูกแบบนี้เป็นแฟนคลับพี่กุ๊กกุ๊กใช่ไหมคะ
ไม่ใช่แฟนคลับพี่กุ๊กกุ๊กค่ะเป็นแฟนคลับแพนด้า
เออเออสงสัยจะชอบแพนด้าจริงๆนะคะมาถูกด้วยเออโอเค วิ ปวดท้องนิดนึงอ่ะปวดฉี่อ่ะเอองั้นก็ฝากแพนด้าแป๊บหนึ่งนะคะอ่ะน้องๆก็เล่น pop it ไปก่อนเนาะ อ่ะ ฝากเล่น pop it ตรงนี้ต่อให้ด้วยนะเดี๋ยวพี่กุ๊กอ่ะไปเข้าห้องน้ำก่อน
โห ยาสายเราสอบ
อย่าลืมดูแลแพนด้าให้ด้วยนะ
ค่ะ
อืมเดี๋ยวมาเนาะ ไปทางไหนอีกล่ะขอไปหน่อย โอ้ยไปเข้าห้องน้ำดีกว่า
มาแข่งเล่นกัน
นี่
ของนี่ของตุ้ย
น้องขอเอาอันน้องขอเอาสายอันนี้ได้ไหมมันทิ้งดี
ได้พร้อม
สายอันนี้ก็ได้
สามสองหนึ่ง
สนุกจังเลย
มาเรามากดกันอีกรอบนึงแล้วของพี่ได้ลดวิชากรด้วย
เนี่ย
เล่นสองครั้ง
แต่ไม่เกินแปด
สนุกจังเลยป๊อปอิทเนี่ย
ป๊อปอีกเนี่ย
เสร็จแล้ว
ไปด้านต่อไปสิ เย้
เย้
บอกสองครั้ง
โล่งสบาย อ้าว เฮ้ย แล้วแพนด้าหายไปไหนอะเมื่อกี้อยู่ตรงนี้นี่
หนูก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะ
อ้าว ก็เมื่อกี้แพนด้าอยู่ตรงนี้อะเฮ้ย เดี๋ยวนะ ถ้าแพนด้าหายออกไปอีกอะพี่กุ๊กก็ตามหาแพนด้าไม่ได้แล้วนะคะ โอ้ยแล้วทำไมน้องๆไม่ดูอะคะเพราะเมื่อกี้แพนด้าอยู่ตรงนี้ทำไมทุกคนไม่ช่วยกันดูเลยอะ แพนด้าหายไปแล้วคนอื่นขโมยไปอีกจะทำยังไงอะน้องจะรับผิดชอบเหรอคะทำไมน้องมัวแต่เล่น Pop It อะพี่กุ๊กไม่ให้เล่นแล้ว Pop It อะเนี่ย โอ้โหแพนด้าหายออกจากบ้านอีกแล้วอะ
ขอโทษค่ะ เราช่วยกันหาแพนด้าไหมคะ พี่กุ๊กกุ๊กค่ะน้องขอโทษค่ะ เราช่วยกันหาแพนด้าไหมคะ
ช่วยกันหาใช่ไหมคะ
ค่ะ
โอเคค่ะได้ค่ะ แพนด้าจะไปอยู่ไหนแล้วเนี่ย งั้นไปหลังบ้านแล้วกันปะ แพนด้า
หรือว่าจะอยู่ในห้องน้ำนะ มีไหมหมูตุ้ย เออไม่มีเฮียแต่ชมพู ในโถส้วมก็ไม่มีเหมือนกัน หลังบ้านไปดูหรือยังตุ้ย
ไปไปช่วยกันหาเร็ว
งั้นไปไปกัน
แพนด้า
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 อ๋อเฮียแพนด้าอยู่นี่ไง เฮียเราต้องรีบไปบอกพี่กุ๊กกุ๊กก่อนแพนด้าอยู่หลังบ้าน พี่กุ๊กกุ๊กพี่กุ๊กกุ๊กค่ะเราเจอแพนด้าแล้วค่ะแพนด้าอยู่หลังบ้านค่ะ
อยู่หลังบ้าน
ค่ะ
เฮ้ยแพนด้าไปเร็ว
ได้ได้
เฮ้ย นี่ไงแพนด้าอุ้ยแพนด้าจริงด้วย โอ้ยแพนด้านึกว่าหายไปแล้วว่ะ โอ้ยวันหลังอาจจะไม่ให้คลาดสายตาอีกแล้ว
เฮ้ยดีใจเจอแพนด้าทักซี่พี่กุ๊กกุ๊กเราต้องขอโทษด้วยนะคะ
ไม่เป็นไรค่ะเจอแพนด้าแล้วอ่ะแต่วันหลังอ่ะถ้าจะเล่นอะไรอ่ะเราก็ต้องดูรอบข้างด้วยเนาะรู้ไหมอืม
ค่ะ
โอเค งั้นก็ขอบคุณมากนะ เดี๋ยวพี่กุ๊กค่ะพาแพนด้าไปกินข้าวก่อนนะคะ
ค่ะ
ไปแพนด้า โอ้ยน่ารักอ่ะ
สนุกจังเลย Pop It เนี่ย
ป๊อปอิทเนี่ย
แพนด้ามาแพนด้าแพนด้าลูก